ท้ายเทอม การวิเคราะห์กระบวนการการออกแบบเชิงวิศวกรรม กรณีศึกษา ปัญหาการมีที่ดินรกร้าง และน้ำไม่สะอาดส่งผลกระทบต่อเพื่อนบ้าน ขั้นตอนการแก้ไขปัญหาตามกระบวนการการออกแบบเชิงวิศวกรรม ขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหา โดยวิเคราะห์องค์ประกอบของปัญหาจาก 5W1H และหาสาเหตุของปัญหาจากผังก้างปลา 2. ขั้นรวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหา ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลที่สำคัญในการแก้ไขปัญหา เช่น การหาวิธีการสร้างเครื่องกำจัดวัชพืช 2. จดบันทึกสรุปเนื้อหาที่เอามาเฉพาะที่สำคัญค่ะ เช่น จดข้อมูลที่ใช้ในการสร้างเครื่อง 3. นำข้อมูลนะคะ ที่ทำการคัดแยกแล้วก็คัดกรองเรียบร้อยแล้วนะคะนำมารวบรวมค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ขั้นตอนออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา 1 นะคะ เราจะต้องมาทำการออกแบบตัวเครื่องของเราก่อนค่ะ โดยเราจะออกตัวแบบเครื่องกำจัดวัชพืชนะคะ โดยในเครื่องนะคะจะมีตาข่าย สายพาน ใบพัด ที่ใช้สำหรับตัดหญ้าค่ะ หลังจากที่เราออกแบบเสร็จแล้วนะคะ 2 นะคะ เราก็จะนำเครื่องที่เราออกแบบนะคะ มาสร้างเป็นภาพ3มิติค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ขั้นตอนทดสอบประเมินผล ปรับปรุงแก้ไข วิธีการแก้ไขปัญหาหรือชิ้นงานนะคะนำชิ้นงานที่เราสร้างเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะนำไปทดสอบโดยการตัดวัชพืชค่ะ จากนั้นนะคะเราจะต้องทำตารางการประเมินตัวเครื่องค่ะ โดยจะในตารางนะคะ ก็จะมีเวลาในการตัดจำนวนหญ้านะคะที่ตัดได้ แล้วก็สามารถตัดวัชพืชชนิดใดได้บ้าง ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหา ผลการแก้ไขปัญหาหรือชิ้นงานนะคะ ก็จะทำเป็นใน feel ของคลิปวิดีโอการนำเสนอค่ะ แล้วก็มี PowerPoint นำเสนอข้อมูลต่างๆ ค่ะ
กิจกรรมที่ 6.1 นะคะ ตอนที่ 1 การวิเคราะห์องค์ประกอบของปัญหาด้วย 5W question ค่ะ โดยปัญหาที่เราได้นะคะก็คือปัญหาน้ำไม่สะอาดค่ะ มีขยะ มีวัชพืชค่ะ แล้วก็มีสัตว์เลื้อยคลานในบริเวณพื้นที่ค่ะ โดย WH question ตัวแรกนะคะก็คือ where ค่ะ เกิดที่ไหนก็คือเกิดที่ดิน 10 ไร่นะคะ ที่มีแหล่งน้ำแต่ไม่มีคนดูแลค่ะ When ค่ะ เกิดเมื่อไหร่ก็คือเกิดเมื่อไม่มีคนอยู่ในที่ดินที่นั้นค่ะ ก็คือทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะไม่มีคนดูแลค่ะ What ก็คือเกิดอะไร ก็คือเกิดขยะในแหล่งน้ำค่ะ น้ำไม่สะอาด มีวัชพืชค่ะ How ส่งผลอย่างไรก็คือส่งผลกับความปลอดภัยของคนบริเวณนั้นค่ะ แล้วก็น้ำที่มีอยู่ก็ไม่สามารถใช้ได้ค่ะ เพราะว่าไม่สะอาดค่ะ แล้วก็มีวัชพืชอยู่ค่ะ Why ก็คือเพราะเป็นที่ดินรกร้างค่ะ ไม่มีคนดูแลนะคะทำให้มีความที่ไม่สะอาดแล้วก็ไม่ปลอดภัยค่ะ Who ก็คือคนที่ต้องการใช้น้ำค่ะ คนที่อาศัยบริเวณนั้นด้วยค่ะ
กิจกรรมที่ 6.1 นะคะ ตอนที่ 2 การหาสาเหตุและกำหนดขอบเขตของปัจจัยที่สนใจค่ะ การวิเคราะห์แผนผังก้างปลานะคะ ปัญหาขยะในแม่น้ำค่ะ มีปัญหาหัวข้อนะคะ คือปัญหาขยะค่ะ ที่มาของขยะนะคะ คือมีมากในแหล่งน้ำส่งกลิ่นเหม็นทิ้งไม่เป็นที่ค่ะ ต่อไปแหล่งน้ำนะคะ เป็นแหล่งน้ำที่สกปรก ขาดการดูแล มีสัตว์เลื้อยคลาน วัชพืชนะคะ การที่มาของวัชพืชคือการขาดการดูแล เป็นที่รกร้าง แล้วก็น้ำสกปรกค่ะ ต่อไปนะคะ สัตว์เลื้อยคลานค่ะ สัตว์เลื้อยคลานนะคะ จะก่อให้เกิดอันตราย มีมากในฤดูฝน ที่ดินรกร้างนะคะ เกิดจากการที่คนนะคะอาศัยอยู่แล้วก็ไปทำงานทำให้มีคนดูแลค่ะทำให้ที่ดินนั้นเป็นที่ดินไร้ประโยชน์ค่ะทำให้เป็นที่อยู่ของสัตว์มีพิษ แล้วก็ความปลอดภัยของเพื่อนบ้านในชุมชนนะคะ การที่มีสัตว์เลื้อยคลานขาดความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ส่งผลให้เกิดอันตรายค่ะ สาเหตุของปัญหาที่ตัดสินใจเลือกแก้ปัญหานี้นะคะ คือแหล่งน้ำที่ไม่สะอาดและก็มีความไม่ปลอดภัยค่ะกำหนดขอบเขตของปัจจัยคือ 1. การทำความสะอาดแหล่งน้ำให้สะอาดค่ะ 2. การกำจัดวัชพืชที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลื้อยคลานค่ะรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่สนใจค่ะ ปัญหาที่สนใจนะคะ คือปัญหาขยะในแหล่งน้ำค่ะ ประเด็นที่ต้องสืบค้นข้อมูลนะคะ คือ 1. การกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำ 2. การดูแลแหล่งน้ำให้สะอาดโดยไม่ใช้สารเคมีค่ะ ปัญหาขยะในแหล่งน้ำนะคะ แผนผังความคิดจะแบ่งออกได้เป็น 2 หัวข้อค่ะ คือการกำจัดวัชพืชและการบำบัดน้ำเสียค่ะ การกำจัดวัชพืชนะคะ เริ่มจากการเก็บข้อมูล การทำวัชพืชในแหล่งน้ำไม่สะอาดค่ะ 2. การรวบรวมการกำจัดวัชพืชในอินเทอร์เน็ตค่ะ 3. สรุปผลการศึกษา และ 4. ทดลองค่ะว่าได้ผลหรือไม่ ถ้ายังไม่ได้ผลก็ให้เวียนทำข้อที่ 1 ใหม่ค่ะ ปัญหาที่ 2 นะคะ คือการบำบัดน้ำเสียค่ะแบ่งได้เป็น 1 เพื่อให้แหล่งน้ำประโยชน์นะคะ เพื่อให้ได้แหล่งน้ำเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้ วิธีต่อไปนะคะ คือการวิธีหาการบำบัดน้ำเสียโดยการไม่ใช้สารเคมีค่ะ แล้วก็สรุปผลการศึกษา แล้วก็ทดลองว่าใช้ได้ผลหรือไม่ ถ้าหากไม่ได้ค่ะ ก็ให้ทำตามข้อที่ 1 ใหม่อีกครั้งค่ะ
กิจกรรมที่ 6.2 ตอนที่ 2 การเปรียบเทียบและตัดสินใจเลือกแนวทางในการแก้ไขปัญหา ข้อที่ 1 นะคะ แนวทางการแก้ไขปัญหาที่นักเรียนสนใจ คือ สร้างเครื่องกำจัดวัชพืช 2 in 1 2. ให้นักเรียนสืบค้นเพิ่มเติมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาที่นักเรียนสนใจ มีผู้สร้างหรือพัฒนาไว้แล้วอย่างไร และนำมาเปรียบเทียบในตารางข้างล่าง หัวข้อแรกนะคะ แนวทางการแก้ไขปัญหา อุปกรณ์ 1. เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าแบบเดินตามสี่ล้อเข็น ข้อดีนะคะก็คือสะดวกสบาย มีกำลังมาก สามารถตัดหญ้าหนาได้ค่ะ แล้วก็ใช้งานง่ายเสียงเบาดูแลง่ายค่ะ ส่วนข้อเสียนะคะก็คือ ห้ามตัดบริเวณที่มีความชื้นเปียกหรือหญ้าที่เปียกค่ะ 2. เครื่องตัดหญ้าใช้น้ำมันแบบเดินตาม สามารถตัดหญ้าในสนามหญ้าที่มีขนาดใหญ่ได้ค่ะ แล้วก็ใช้งานง่าย ข้อเสียนะคะ เราต้องออกแรงนะคะในการเข็นเครื่องนะคะ แล้วก็สามารถตัดได้เฉพาะหญ้าที่เตี้ยค่ะ อันที่ 3 นะคะ เครื่องตัดหญ้าสะพายหลังหรือสะพายบ่าค่ะ ข้อดีนะคะ สามารถตัดหญ้าได้ทุกบริเวณค่ะ มีพลังงานมาก สามารถตัดหญ้ารกได้ แต่ข้อเสียนะคะก็คือมีเสียงที่ดังแล้วก็มีความอันตรายจากใบพัดค่ะ มาในส่วนของข้อที่ 3 นะคะ แนวทางการแก้ไขปัญหาหรืออุปกรณ์ที่กลุ่มตัดสินใจเลือกเพื่อใช้ในแนวทางในการออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหาคือ เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าแบบเดินตามสี่ล้อเข็นค่ะ เหตุผลนะคะที่เลือกนะคะ เพราะว่า1นะคะ สะดวกสบายแล้วก็มีกำลังสูงในการตัดหญ้านะคะ สามารถตัดหญ้าที่หนาได้นะคะ แล้วก็มีเสียงที่เบาดูแลง่าย แล้วก็ไม่เป็นอันตรายจากใบพัดนะคะ แล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ
ต่อไปค่ะกิจกรรมที่ 6.3 นะคะ ตอนที่ 1 การวิเคราะห์องค์ประกอบที่จำเป็นต่อการแก้ปัญหาด้วย Function Analysis Diagram โดยนะคะเราได้ ออกแบบโดยผ่านโปรแกรม SketchUp ค่ะ ก็คือจะเป็นดังรูปดังนี้เลยค่ะ จะมีส่วนที่เป็นล้อนะคะที่ติดอยู่กับเครื่องค่ะ มีส่วนท้ายนะคะที่จะเป็นส่วนของตาข่ายที่เอาไว้เก็บวัชพืชที่ไหลมาตามสายพานนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะจะเป็นตัวสายพานค่ะที่ว่าถ้าสมมติมีวัชพืชเข้ามานะคะ ก็คือจะไหลตามสายพานตกไปที่ตาข่ายค่ะ และส่วนหน้าสุดนะคะจะเป็นใบพัดค่ะ แล้วก็จะมี2ด้านนะคะ เพื่อพัดเอาวัชพืชเข้าไปในเครื่องค่ะ
กิจกรรมที่ 6.4 นะคะ การวางแผนและการพัฒนางานค่ะ แบ่งเวลานะคะได้เป็นระยะเดือนค่ะ ซึ่งพวกเรานะคะใช้เวลาทำงานทั้งหมด 6 เดือนค่ะ ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนา เมษา พฤษภา แล้วก็มิถุนาเลยค่ะ
ต่อไปค่ะกิจกรรมที่ 6.5 ตอนที่ 1 นะคะ การกำหนดประเด็นในการทดสอบและประเมินผลค่ะ โดยรายการประเมินทดสอบนะคะ เรามีดังนี้ค่ะ 1. ช่วยให้น้ำสะอาดขึ้นไม่มีวัชพืช ระดับคุณภาพของชิ้นงานนะคะ จะอยู่ที่ระดับมากที่สุดค่ะ ก็คือระดับ 5 ค่ะ ต่อไปนะคะ ความสะดวกในการใช้งานอยู่ในระดับมากค่ะ ไม่มีสัตว์เลื้อยคลานในฤดูฝนอยู่ในระดับมากค่ะ ต่อไปราคาไม่สูงอยู่ในระดับมากค่ะ ต่อไปใช้วัสดุที่หาง่ายอยู่ในระดับปานกลางค่ะ ต่อไปไม่เป็นอันตรายอยู่ในระดับที่มากค่ะ ไม่มีเสียงรบกวนอยู่ระดับมากค่ะ ดีกว่าสินค้าในท้องตลาดอื่นๆ อยู่ในระดับมากค่ะ เข้าถึงได้กับทุกผู้ใช้งานอยู่ในระดับมากค่ะ น้ำหนักเบาพกพาสะดวกอยู่ในระดับน้อยค่ะ